สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ เป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมจดหมายฝากของท่านยอห์นซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าจดหมายจากสาวกผู้เป็นที่รัก ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระองค์ร่วมกัน เรารู้ว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรและทรงรับรู้และทรงพอพระทัยในสิ่งที่เราทำขอพระเจ้าทรงนำและทรงอวยพระพรทางผู้พูดและผู้รับชมรับฟังที่เราจะรู้ถึงน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ผ่านถ้อยคำของพระองค์ในแต่ละวันว่าเราทั้งหลายควรจะกระทำสิ่งใดอย่างไรและควรจะตัดสินใจอย่างไรที่จะถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ผ่านถ้อยคำของพระองค์ในตอนนี้กราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ตอนนี้เราก็มาถึง เกือบจะถึงตอนสุดท้ายของพระธรรมหนึ่งยอห์นนะคะซึ่งปรากฏอยู่ในบทที่ห้าข้อสิบหก สิบเจ็ด ถ้าผู้ใดเห็นพี่น้องของตนกระทำบาปอย่างหนึ่งอย่างใดที่ไม่นำไปสู่ความตายผู้นั้นจงทูลขอและพระองค์ก็จะทรงประทานชีวิตแก่ผู้ที่ได้กระทำบาปซึ่งไม่ได้นำไปสู่ความตายบาปที่นำไปสู่ความตายก็มีข้าพเจ้ามิได้ว่าให้อธิษฐานในเรื่องบาปอย่างนั้นการกระทำทุกอย่างเป็นบาปแต่บาปที่ไม่ได้นำไปสู่ความตายก็มีอยู่ดิฉันจะตั้งชื่อเรื่องในพระธรรมตอนนี้ว่าบาปของคริสเตียนหรือบาปที่ไม่ได้นำไปสู่ความตายนะคะ เราจะรู้ว่าบาปไหนไม่ได้นำไปสู่ความตายและบาปไหนนำไปสู่ความตาย เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของบาปก่อนดิฉันเคยสอนถึงเรื่องนี้ไปอย่างละเอียดนะคะแต่ตอนนี้จะยกมาแค่สองอย่างเองก็คือ บาปนั้นก็หมายถึงเราไม่ได้มาตรฐานของพระเจ้า และความหมายที่สองก็คือบาปคือการทำผิดกฎ ศีลธรรมนะคะ ในโลกนี้เรารู้ว่ามีศาสนาที่ดีหลายศาสนาด้วยกันคำสอนดี และคำสอนเหล่านั้นก็มักจะอยู่สูงกว่ามาตรฐานของมนุษย์ ในคำสอนของศาสนานั้นๆ แทบไม่มีมนุษย์คนใดเลยที่ปฏิบัติได้นะคะ และการทำผิดกฎคำสอนนี่แหละก็เป็นบาป นี่คือความหมายของบาปนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงบาป ที่ยังไม่ได้นำไปสู่ความตาย ซึ่งตอนนี้ดิฉันอยากจะพูดถึงบาปสองอย่างด้วยกัน บาปแรกก็คือ บาปเล็กบาปน้อยนะคะ บาปที่ไม่ได้นำไปสู่ความตาย ถามว่าทุกๆวันเราทำบาปไหม แน่นอนแม้เราเชื่อพระเจ้าแล้ว พระเยซูไถ่เราออกจากบาปแล้ว แต่เราก็มิวายกลับเข้าไปใช้ชีวิตเดิม เพราะว่าเรายังมีนิสัยเดิมๆ ชีวิตเราถูกก่อร่างสร้างตัวมาในบาปในเนื้อหนังมาจาก สิ่งที่ไม่ถูกต้องเยอะแยะ ฉะนั้นบาปที่ไม่ได้นำไปสู่ความตายบาปเล็กบาปน้อยที่เราทำในชีวิตประจำวัน บาปในเรื่องคำพูดก็เยอะแยะ <laughs> ก็ยอมรับนะว่า บางครั้งเราโต้ตอบสถานการณ์ที่มาถึงโดย อัตโนมัติ โดยคำพูดหรือโดยท่าทีท่าทางการกระทำของเราที่ตอบสนองสถานการณ์ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีมาถึงชีวิตของเรา บางทีบางครั้งเราผิดพลาดเรื่องคำพูดเยอะนะ ใครบ้างที่ไม่ผิดพลาดเรื่องคำพูดในแต่ละวัน นั่นก็นับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว และบาปอีกอย่างหนึ่งก็บาปในความคิด เราต้องยอมรับว่า เราคิดในสิ่งที่ไม่ดีมากมาย ขอบคุณพระเจ้าในช่วงโควิดนี้ดิฉันมีโอกาสที่จะ ศึกษาถึงเกี่ยวกับจิตวิทยานะคะ การที่เราจะรู้ความคิดของเรา การที่เราจะมีสติ การที่เราจะติดตามความคิดของเรา และดิฉันก็นำมาใช้ที่จะเฝ้าดูความคิดของตนเอง และมีสติในการที่จะคิดจะทำนะ จึงทำให้เห็นว่า โอ้โห ความคิดของเราวันๆเนี่ยแย่มากเลย มีความคิดที่ไม่ดีเยอะแยะไปหมด ซึ่งเป็นความคิดที่ส่วนมากพระวจนะของพระเจ้าสอนและเตือนเราว่าอย่า และพระวจนะของพระเจ้าสั่งให้เราทำบางทีเราก็ไม่ได้ทำ พระวจนะของพระเจ้าห้ามเราว่าอย่ากระวนกระวาย เราทำได้ไหมคะ โอ้โห เราทำผิดต่อพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้เยอะ พระเจ้าของพระเจ้าสั่งว่าจงชื่นชมยินดีจงขอบพระคุณ โอ้โห ทำได้ไหมคะ เมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดี โอ้โห ชื่นชมยินดียาก ขอบพระคุณยาก สิ่งเหล่านี้แหละเราทำผิดต่อพระเจ้าไม่เว้นแต่ละวันโดยการไม่ทำตามพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าอย่าบ่น การบ่นเป็นการบาปใช่ไหมคะ บ่นไหมคะ โอ้โห ไม่เว้นสักคนเดียว และก็การโกรธก็เหมือนกัน ที่จริงการโกรธไม่ได้บาปนะ แต่มีใครบ้างที่โกรธและไม่ทำบาป โอ้โห ความโกรธมักจะแสดงออกมาในสายตา ในท่าที ในท่าทาง ในการกระทำ โดยเฉพาะเมื่อเราโกรธใคร สิ่งที่เราอยากจะให้ฝ่ายตรงกันข้ามรู้ว่าเราโกรธนะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ทำบาปโดยการพูด แต่เราแสดงออกไหมคะ ให้เขาเห็นว่าเราโกรธ นั่นก็บาปแล้ว โกรธเฉยๆมันเป็นอารมณ์ที่พุ่งขึ้นมานะ แต่ว่าถ้าเราระงับให้มันสงบลงโดยไม่มีปฏิกิริยาใดๆที่แสดงออก นั่นก็ไม่บาป เห็นไหมคะ แค่สิ่งที่ดิฉันยกตัวอย่างมานี้ วันวันหนึ่งเราทำบาปต่อพระเจ้ามากเลย ไม่เฝ้าระวังดูความคิดและการกระทำของเรา ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตแต่ละวัน ปล่อยตัวเองไปตามสถานการณ์ ตอบสนองสถานการณ์โดยธรรมชาตินะ โดยอัตโนมัตินิสัยที่เคยทำมา เราผิดพลาดบ่อยมาก นี่แหละบาป ที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ แน่นอนยังไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ เราอยู่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงและเราก็มีความผิดพลาดอยู่เสมอ แต่ตราบใดที่เรายังมีหัวใจและมีความปรารถนาที่อยากจะรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า นั่นเราก็ยังมีความหวังและหมายความว่าเราอยู่ระหว่างทางการเดินทางไปสู่ความสมบูรณ์ในพระคริสต์ อาเมนไหมคะ บาปที่สองที่ยังไม่ได้นำไปสู่ความตายในพระวจนะของพระเจ้า ยากอบบทที่หนึ่งนะคะ ข้อที่ สิบสามถึงสิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อผู้ใดถูกล่อให้หลง อย่าให้ผู้นั้นพูดว่าพระเจ้าทรงล่อข้าพเจ้าให้หลง เพราะว่าความชั่วจะมาล่อพระเจ้าให้หลงไม่ได้ และพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อผู้ใดให้หลงเลย แต่ว่าทุกคนก็ถูกล่อให้หลงเมื่อเกิดกิเลสของตัวเองล่อและชักนำให้กระทำ ครั้นตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ ทำให้เกิดบาป และเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็นำไปสู่ความตาย นะ เมื่อบาปเจริญเต็มที่ก็นำไปสู่ความตาย บาปเจริญเต็มที่นั้นคือบาปที่ทำโดยไม่รู้สึกตัวแล้ว ทำจนเป็นนิสัยแล้ว ทำด้วยใจที่แข็งกระด้างไม่สำนึกผิดแล้ว คนที่ตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ยากที่จะกลับใจนะคะ บาปมันโตได้นะคะ บาปที่ยังไม่นำไปสู่ความตายคือบาปที่ยังไม่โต อย่าลืมนะ บาปทุกอย่างในชีวิตของเรา มันอาจจะเป็นบาปเล็กบาปน้อยอยู่ แต่ถ้าเราให้อาหารมัน มันจะโต มันจะขยายวงกว้างมากขึ้น และมีผลกระทบมากขึ้น นำความเสียหายมามากขึ้น เช่นเราเป็นคนที่ชอบจิกของคนอื่นนะ เวลาที่คนอื่นไม่รู้ไม่ขออนุญาตนะคะ หรือเราหยิบยืมของของคนอื่นไปและเราก็ทำเป็นเนียน ทำเป็นเฉยไม่รู้ไม่ชี้ เขาไม่ทวงเราก็ไม่คืน เราก็เฉยไปเลยกะว่าจะยักยอกไปเลย นิสัยแบบนี้แหละมันก็เริ่มต้นหัวขโมยนั่นแหละ มันก็เริ่มต้นเป็นคนขี้โกง ถ้าเราไม่หยุดมันมันจะโต และจะนำเราไปสู่การโกงที่ยิ่งใหญ่ และจะนำไปสู่ความหายนะ บาปทุกบาปมันโตได้ ถามว่าเช่น บาปล่วงประเวณีมีกับทุกคนไหมมีบางครั้งมันเพาะบ่มในความคิด ถ้าเราไม่ให้อาหารมันมันก็ไม่โต แต่มันไม่ตายนะคะ ทุกคนมีกิเลสตัณหา ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ในเนื้อหนังนะคะ กิเลสตัณหาความต้องการเนื้อหนังเรามันไม่ตาย จนกว่าร่างกายของเรานี้จะตายไป มันถึงจะตายนะคะ ฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตอย่างไรล่ะ ที่จะไม่ให้บาปมันโตก็คือเราก็ต้องดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาพระเจ้าติดสนิทกับพระองค์ พึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และให้ถ้อยคำของพระองค์อัดเข้ามาเต็มชีวิตของเรา เพื่อเราจะมีภูมิต้านทานในการต่อต้านบาป และจะสามารถควบคุมบาปได้ ฉะนั้นบาปที่ไม่ได้นำไปสู่ความตาย บางครั้งเราจะเห็นพี่น้องของเราที่ทำบาปอะไรก็ตามดังที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วซึ่งเราเห็นวี่แววและเริ่มมีอาการไม่ค่อยดีแล้วอาจจะนำเขาไปสู่การทำบาปที่นำไปสู่ความตายได้ เราก็ควรจะอธิษฐานเพื่อเขา ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดช่วยกู้ที่เขาจะไม่เดินต่อไป ที่เขาจะหยุด ที่เขาจะกลับใจ และที่เขาจะไม่จมปลักไปกับบาปนั้น จนทำให้จิตใจของเขาแข็งกระด้างจนไม่สำนึกผิด และบาปเช่นนี้แหละค่ะ นำคุณไปสู่ความตายอย่างแน่นอน เพราะพระวจนะของพระเจ้าสองตอนได้กล่าวถึงบาปที่นำไปสู่ความตายไว้ว่า ในวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ แปด ได้กล่าวไว้ว่า แต่คนขลาด คนไม่เชื่อ คนที่น่าเกลียดน่าชัง คนที่ฆ่ามนุษย์ คนล่วงประเวณี คนใช้เวทมนต์ คนไหว้รูปเคารพ และคนทั้งหลายที่พูดมุสานั้นมรดกของเขาอยู่ที่ในบึงไฟและกำมะถันที่กำลังไหม้อยู่นั้น นั่นคือความตายครั้งที่สอง และในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หก ข้อที่เก้าไปจนถึงข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่า ท่านไม่รู้หรือว่าคนอธรรมจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า อย่าหลงเลย คนล่วงประเวณี คนถือรูปเคารพ คนผิดผัวผิดเมีย โสเพณีชาย ชายรักร่วมเพศ คนขโมย คนโลภ คนขี้เมา คนปากร้าย คนฉ้อโกง จะไม่ได้รับส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า แต่ก่อนมีบางคนในพวกท่านเป็นคนอย่างนั้น แต่ท่านได้รับการชำระแล้ว ได้รับการทำให้บริสุทธิ์แล้ว ได้รับการทำให้เป็นผู้ชอบธรรมในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า และพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรา นี่คือพระวจนะของพระเจ้า ได้พูดถึงบาปที่นำไปสู่ความตาย บาปที่นำไปสู่ความตายในที่นี้คือบาปของคริสเตียนนะคะ พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ไม่ได้กล่าวถึงบาปของคนที่ไม่เชื่อ แน่นอนคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าไม่ว่าเขาจะทำบาปแบบไหนเป็นทาสบาป ทำบาปแบบนี้มาตลอดชีวิตของเขา เมื่อเขามาเชื่อพระเจ้า เขาจะได้รับการปลดปล่อยการชำระบาปทั้งหมด และเขาจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับความตายในบึงไฟนรก แต่บาปที่ดิฉันได้กล่าวถึงในตอนนี้ก็คือบาปของคริสเตียนที่เรียกตัวเองว่าเป็นบุตรพระเจ้า เชื่อพระเจ้าแล้ว แต่คุณยังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ น่าสงสัยนะว่า พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งโครินธ์ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน คุณได้รับการชำระแล้ว คุณได้รับการนำมาสู่ความชอบธรรมแล้ว คุณได้รับการทรงนำการทรงช่วยเหลือโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตประจำวันแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะทำบาปเหล่านี้ เป็นไปไม่ได้ที่คริสเตียนยังฆ่าคนยังล่วงประเวณี ยังผิดสามีภรรยาชาวบ้านเขา ยังมีตุ๊ดมีแต๋ว มีการรักร่วมเพศ มีโสเภณี มีการคดโกงกันแบบหน้าตาเฉย มีการปากร้ายใส่ร้ายป้ายสีด่าทอกันทะเลาะกันใช้คำผรุสวาทใส่กันคำสกปรกลามกคำด่าที่แสบร้อนสาดใส่กัน เป็นไปไม่ได้นี่ไม่ใช่ธรรมชาติของคริสเตียนที่รักพระเจ้า หากเรามีสภาพนิสัยแบบนี้แม้เรามาเชื่อพระเจ้าแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงยังมีความพอใจเต็มใจ และก็ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตแบบนั้น พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าไม่ต้องอธิษฐานเผื่อคนเช่นนี้ไม่มีประโยชน์ แต่ให้เราอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้น ที่เขา ใช้ชีวิตกำลังเดินเข้าไปสู่ในบาปแต่อาจจะยังไม่นำไปสู่การกระทำหรือกระทำแล้วแต่ยังไม่เกิดใจแข็งกระด้าง หรือมีนิสัยที่ชอบที่จะทำบาปแบบนั้น พระเจ้าไม่ได้ให้เราอธิษฐานเผื่อคนเช่นนั้นเพราะคนเช่นนั้นยากที่จะกลับใจ แต่ให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่เขาอาจจะพลั้งเผลอถูกการทดลอง และมีท่าทีแนวโน้มเอ็นเอียงไปที่จะทำบาปใหญ่มากขึ้นเราต้องรีบ อธิษฐานเผื่อเขาที่เขาจะกลับใจเสียใหม่ และเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันที่เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว เรามีบาปสารพัดบาปที่เป็นบาปเล็กบาปน้อยที่เราคิดว่าไม่เป็นไร ใช้คำนี้กับบาปไม่ได้คริสเตียนต้องระมัดระวังที่จะไม่ประมาทในการใช้ชีวิตคิดว่าบาปนั้นเล็กน้อย บาปมันโตได้นะคะ ถ้าเราให้อาหารมันถ้าเราไม่คุมมัน ถ้าเราไม่ได้ใช้ชีวิตโดยการพึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เราพ่ายแพ้ได้ และสุดท้าย เมื่อมันโตเต็มที่ มันจะนำเราไปสู่การกระทำ และเป็นการกระทำที่จะไม่กลับใจเพราะเป็นบาปที่ตั้งใจทำ และเป็นบาปที่ตัดสินใจที่ทำถ้าเป็นเช่นนี้แล้ว ขอพระเจ้าเมตตาคนเหล่านั้นนะคะฝากเขาไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า และให้เราที่จะใช้ชีวิตช่วยเหลือกันและกันอธิษฐานเผื่อกันและกัน เมื่อเราเห็นพี่น้องทำบาปอย่านำมาวิพากษ์วิจารณ์เราต้องนำมาปรึกษาคุยกันที่จะช่วยเหลือกันและกันแก้ไข หนุนใจกัน และก็เตือนสติกันและกัน ที่จะช่วยคนเหล่านั้นที่จะไม่เดินไปสู่ความตายได้ และในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ที่เราจะไม่ปล่อยตัวเราเองดำเนินชีวิตในบาป ด้วยการเดินไปสู่ความตาย และเมื่อนั้นใครก็ช่วยเราไม่ได้ แม้แต่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงให้เรามีเสรีภาพในการเลือก อย่าประมาทนะคะ แม้บาปเล็กบาปน้อย อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญ บาปทุกอย่างสามารถนำคุณไปสู่ความตายได้ ถ้าคุณปล่อยชีวิตให้กับมันและให้อาหารมัน ให้เรามาช่วยกันที่จะหยุดบาปด้วยกัน ด้วยการอธิษฐานเผื่อกันและกัน เตือนสติกันและกัน หนุนน้ำใจกันและกันดีไหมคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ